สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ตอนนี้เป็นเวลา What time now? About
About 1 o'clock.
Two
Two.
Two.
Right, two.
2 o'clock.
Mm.
เป็นเวลาบ่าย2โมงนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนออกมา เดินข้างนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนี่ เห็นไหมบรรยากาศหน้าบ้านพี่ฝน หลังจากที่หิมะเริ่มละลายไปบ้างนะคะ แล้วก็จะวันนี้มีตกมานะคะ ติดลบเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้ น่าจะ7 8 9ประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นหิมะที่ตกลงมาค้างกับกิ่งไม้นะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศ นี่ดูหน้าบ้านพี่ฝน <laughs> ที่หลังคาตรงที่เป็นเห็นหลังคาเป็นสีดำๆนั่นก็คือหิมะมันละลาย ละลายเมื่อวานนี้นะคะ ละลาย ละลายออกหมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็เมื่อเช้านี้มีหิมะตกมาใหม่อีกเนี่ยก็จะเริ่มเกาะบ้างแล้วแหละ ดูรถดิ <laughs> ไปเดินเล่นกันทุกคน ตามมานะคะ คุณสามีลืมเทียน จะไปจุดเทียนให้ป๊าป๊านะคะ แกกลับไปเอาเทียนที่บ้านอีก เราต้องยืนรอตากหิมะตกดูสิ นี่เขามาเกตถนน ดูความสูงของหิมะ ครึ่งหน้าแข้งแล้วจะถึงหัวเข่าแล้วนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เขาเกตออกที่เป็นดำๆนี่ก็คือถนน เขามาเกตหิมะออกจากถนนให้รถวิ่งได้ไง ถ้าไม่เกตออกนี่ก็คือ รถจะวิ่งไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นถนนที่ไว้สำหรับเดินนะคะ อันนี้ก็จะใช้จักรยานไม่ได้ ดู <laughs> มีป้ายเห็นไหม คุณพ่อจูงลูก <laughs> น่ารักเชียว บ้านเรือนผู้คนนะคะ แล้วก็รถลาที่ไม่ได้ขับ <laughs> หนึ่งวันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ดูดิ ทั้งกล่องใส่จดหมายและถังขยะ หลังคาบ้าน ขอบหน้าต่างระเบียง ที่หิมะมันจะปลิวเข้าไปได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ดูรถสิ <laughs> <sighs> ต้นไม้ ตอนนี้มันก็สวยอยู่หรอก หมื่น ตอนนี้มันก็สวยอยู่หรอกนะ แต่เวลาพอแบบว่าเราเดิน ไป เรื่อยๆ ตอนที่หิมะมันละลายอ่ะ มันก็จะเป็นสีดำๆแบบเนี้ย มันไม่สวยหรอก มันดูสกปรกอ่ะ แต่ตอนที่มันตกใหม่ๆ มันก็สวยไปหมดอ่ะ เพราะว่า หิมะมันเกาะทุกที่เนาะ มันก็เลยดูสวยงาม แล้วมันก็ถ้าถามว่าตอนนี้มันหนาวไหมอ่ะ อากาศมันก็ไม่หนาวเท่ากับตอนที่หิมะละลายนะ ถ้าหิมะละลายอ่ะ มันจะหนาวกว่า มันจะหนาวกว่าตอนที่หิมะตก ถ้าหิมะตกจริงๆอ่ะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก มันจะอากาศดีนะ แต่พอ หิมะละลายเป็นน้ำแข็งเมื่อไหร่อ่ะ นั่นแหละความเย็นมันจะแบบว่ามันจะ สูงมาก นะทุกคนไป เดี๋ยวจะพาไปดู ฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์ม มันเป็นทุ่งนาน่ะ ดูว่าตอนนี้มันหิมะปกคลุมหรือเปล่า นี่จ้ะ ก็พาทุกคนมาเดิน ดู อันนี้มันเป็นสนามกีฬาเล็กๆที่ให้เด็กเล่น สนามเด็กเล่นนะนี่ <laughs> ขาวๆไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นตรง ที่พี่ฝนมาเล่นสเก็ตบอร์ด ตรงนี้ ที่หกล้มหกลุก <laughs> นี่แหละเป็นสนาม แต่ว่า
For basket.
ตอนนี้ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ตรงนี้เขาก็มาเล่น เล่นบาสกัน ก็เล่นได้หมดแหละ แต่ว่ามันเป็นสนามของเด็กไง แต่ว่าคนโตก็มาเล่นได้ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยมีอ่ะ จะมีแต่ เด็กๆที่มาเล่น เด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ไป เดี๋ยวเราไปดูทุ่งนากัน นี่ อันนี้ <laughs> ก็เป็นทุ่งนานะ แต่ก่อนนี้เป็นทุ่งนาสีเขียวๆ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นทิวเนี่ยก็คือต้นไม้ดอกไม้นะ ที่ทางหลวงเขา มาปลูก ไว้เป็นทางตามข้างถนนนะ
Three horse.
ตรงนู้นก็เป็นฟาร์มม้านะ เห็นไหม เนี่ย มีม้าอยู่ ตึ๊ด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 เนี่ย ตรงนี้ 3ตัว นี่ก็เป็นภูเขา ภูเขาที่หิมะ ตกใส่ต้นไม้กลายเป็นสีขาว ถ้าตรงไหนสูงหน่อย ตรงที่ตรงนี้สูง เขาลูกนี้จะสูงกว่า ก็จะ หิมะก็จะไม่เกาะ นะคะ แต่ตรงนู้นน่ะ ไม่ใช่ว่าสูงกว่าหรอก แต่ว่าก็พอๆกัน แต่ว่าตรงนู้นน่ะ ที่ ดูมันเป็นหิมะเยอะ เกาะต้นไม้น่ะ ก็คือต้นสนที่ ใบเขาไม่ถอดใบอ่ะ ใบไม่ร่วงไง มันก็เลยเกาะได้ ถ้าต้นไม้ที่ มันทิ้งใบอ่ะ ต้นสนไม่ทิ้งใบหิมะตกลงมาเกาะได้แต่ว่าต้นไม้ที่ทิ้งใบก็คือแบบว่าใบมันร่วงหมดเหลือแต่ก้านเนี่ยหิมะมันก็จะเกาะได้ไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะละลายนะ เห็นไหม หมอกสวยมากเลยนะทุกคน เมฆหมอกท้องฟ้า วันนี้นะคะ เห็นไหม สวยเนาะ
And er nun dark.
ดูนั่นอะบริษัท ตามที่ต่างๆ หมุนไปรอบๆโอ้ย ตรงนี้เป็นตาน้ำนะทุกคน เมื่อสมัย100 กว่าปีที่แล้ว คนที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวเนี้ย เขาก็จะใช้น้ำบ่อนี้นะ ไว้ดื่มไว้กิน หิมะก็กำลังจะตกนะทุกคนเห็นไหม ถ้าส่องให้ดูตรงน้ำนี่ก็จะมองเห็นชัดเนาะว่า มันจะมีหิมะร่วงลงมา อันนี้ก็แสดงว่ายังเย็นไม่มากนะ เพราะว่า ถ้าเย็นมากอ่ะน้ำก็จะเกาะตัวเป็นน้ำแข็ง เห็นไหม แต่น้ำยังเป็นน้ำอยู่เลยแสดงว่า แสดงว่ายังความเย็นยังไม่พอดูดิเห็นไหม ต้นไม้ มานั่งพักกันเถอะทุกคน ดูเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจดู <laughs> มาพาพี่ฝนไปนั่ง เป็นไงบ้าง ได้กาแฟสักแก้วก็คงจะดีนะ Coffee for me please.
Mm.
Oh,
Sweden.
two coffee please. <laughs> หิมะก็กำลังร่วงลงมาอีกนะ คือถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ย หิมะจะเยอะ แต่ว่า เราอยู่ข้างในเนี้ยหิมะไม่ค่อยตกลงมามาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีต้นไม้เห็นไหมทุกคน มันมีต้นไม้ หิมะก็จะหล่นลงมานิดหน่อย ข้างในนี้นะ แต่ว่าถ้าเราออกไปยืนอยู่ที่โล่งอ่ะ มันก็จะ หล่นมาเยอะอยู่ คราวนี้กำลังจะไป จุดเทียนให้พ่อแล้วแหละ มาถึงที่แล้ว แต่ว่าก็ดีหน่อยตรงที่ว่ามีหิมะตกเยอะไง หิมะตกเยอะ ก็จะมองไม่เห็นแบบ เห็นของคนอื่นเท่าไหร่ มันก็ยังโอเคนิดนึงอ่ะ อุ้ยเธอ ไมค์กราฟที่ไหน โอ้
I put in the pocket.
หานี่ไม่เจอ จริงๆแล้วอ่ะถ้ามันตกใหม่ๆมันก็สวยนะทุกคนเพราะว่ามันจะขาวไปหมดเลยนะ แต่ว่า มัน คนไม่ชอบอากาศหนาวเนาะมันก็เลยแบบว่ามัน รู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ แต่มันก็โอเคอยู่โอเค เดี๋ยวเราจะ จุดเทียนให้พ่อก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน อันนี้เราออกมาจาก ตรงป่าแล้วนะออกมาอยู่ในที่โล่งแล้วตอนนี้ก็ หิมะก็กำลังจะ ร่วงหล่นลงมา แต่ว่ามันเป็นหิมะที่เปียกนะทุกคนคือ ถ้าหล่นลงมาถึงพื้นแล้วมันก็จะละลายนะเนี่ย เวลาคนเดินผ่านมันก็จะเป็นรอยเท้าอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะละลายเร็วหน่อย มันความหนาวมันไม่ความเย็นมันไม่ถึงไง มันก็เลยกลายเป็น <laughs> ตกเศษตา มันก็เลยกลายเป็นหิมะที่ เปียกนะ รถลา เสียงเดินดังไปนิดนึง หิมะตก หิมะตก เปียกสิคะ เห็นไหม เปียกนะเนี่ยหมวกก็เปียก เสื้อก็เปียก กลับมาถึงบ้านแล้ว เล่นหิมะไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยว พวกเมื่อกี้เสียบแบตไว้ไง นี่ พอดีมีเพื่อนเขา แฟนน้องเขาเอาขนมบัวลอยมาให้เขาเลยคุยกับแฟนนิดหน่อย <laughs> ช่วยไหม อันนี้มันเป็นต้นสนนะ ทุกคน มานอนเล่นกันเถอะ มานอนเล่นกันหน่อย จะเข้าบ้านแล้วไม่เป็นไรเปียกได้ ซึ่งมันก็เปียกนะมันจะใกล้จะละลายแล้วแหละ อันนี้ผ้าพันคอของพี่เขาให้มา <sighs> นอนเล่น หิมะเกาะหัว โอ้ยเธอ ฉันหนาว ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย 4 ทุ่มครึ่งตอนนี้ ออกมาจะมา say goodbye กับเพื่อน เพื่อนจะกลับบ้านก็เลยออกมา ก็เลยว่า เออถ่ายคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าว่า 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะทุกคน เห็นไหม หนาวไหม <laughs> ไม่อยากโกหกอะว่าหนาวไหม
Får jag ta så mycket annat då.
You not good basket. <laughs> You not. <laughs> You very not. <laughs> You very bad. Sorry. กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้าง พาทุกคนไปเล่นหิมะข้างนอกนะคะ แล้วก็มีคลิปที่ถ่ายไว้วันก่อนที่แฟนเพื่อนแฟนมาเที่ยวหาเขาเอาเนื้อมาให้นะ ก็เลยแบบว่าได้ถ่ายคลิปเล่นๆกับเขาไปนิดๆหน่อยๆ ให้ดูบรรยากาศกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วย ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เรามาดูว่าเราจะทำอะไรกันอีกเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไปดูคลิปย้อนหลังให้นะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ